ความทุกข์มาจากไหนตอนที่ 3 ทำอย่างไรเมื่อเกิดความทุกข์ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการวิถีคริสต์นะครับเสริมสร้างชีวิตสู่การเป็นคริสเตียน และแน่นอนว่าเราดำเนินมาถึงตอนที่ 3 แล้วสำหรับความทุกข์มาจากไหนนะครับในตอนแรกเรารู้ว่าความทุกข์นั้นเกิดจากความบาปและเราจะทำอย่างไรเมื่อเกิดความทุกข์ในตอนที่ 3 ตอนนี้นะครับ แน่นอนนะครับว่าหากว่าเราเจอกับความทุกข์แล้วเราจะต้องมีวิธีรับมือกับความทุกข์เมื่อเราเผชิญปัญหาเราจะสามารถแก้ไขปัญหานั้นและเผชิญกับความทุกข์ยากผ่านความเชื่อที่เรามีนะครับและพระเจ้าจะเป็นผู้ที่คอยจัดเตรียมและช่วยท่านให้ผ่านพ้นความทุกข์นั้นไปได้และในสัปดาห์นี้นะครับเราจะพูดกันในเรื่องทำอย่างไรเมื่อเราเกิดความทุกข์ ในพระคัมภีร์เยเรมีย์บทที่ 29 ข้อ 11 ถึง 12 นะครับเป็นพระคัมภีร์ที่มีหลายๆคนนะครับชอบใช้เป็นข้อท่องจำนะครับและเป็นข้อหนุนใจหรือเตือนจิตใจให้ใครหลายคนในการปรนนิบัติรับใช้พระเจ้ารวมไปถึงการดำเนินชีวิตกับพระเจ้าในแต่ละวันนะครับในพระคัมภีร์เยเรมีย์บทที่ 29 ข้อ 11 12 บอกว่า พระยาเวห์ตรัสว่าเพราะเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับพวกเจ้าเป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทำร้ายเจ้าเพื่อจะให้อนาคตและความหวังแก่เจ้าและเจ้าจะร้องทูลเราและมาอธิษฐานต่อเราและเราจะฟังเจ้า พระคัมภีร์ข้อนี้นะครับถือว่าเป็นพระสัญญายอดฮิตที่พระเจ้าได้ประทานให้กับผู้เชื่อนะครับและผู้เชื่อก็มักที่จะพึ่งพาพระเจ้าและเชื่อวางใจพระเจ้าผ่านพระคัมภีร์ข้อนี้นะครับแน่นอนว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเรานะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งสิ่งที่ดีงามและเป็นความทุกข์ยากย่อมเกิดเพื่อที่จะให้ชีวิตของเราได้รับการเติบโตขึ้นในทางของพระเจ้านะครับและพระเจ้ายังย้ำเตือนกับเราว่าพระองค์ทรงรู้แผนงานที่มีไว้สำหรับพวกเราทุกคนและแผนงานนี้เองเป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพดังนั้นแล้วการเผชิญกับความทุกข์และปัญหานั้นพระเจ้ามีทางออกให้กับเราอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่านี่คือการเพิ่มสวัสดิภาพให้กับชีวิตของเราพระเจ้าไม่ได้ต้องการที่จะทำร้ายชีวิตของเราลงแต่ต้องการที่จะให้ชีวิตของเราและความเชื่อของเราบริบูรณ์ขึ้นในพระองค์และเมื่อเราทูลต่อพระองค์นะครับพระองค์จะทรงฟังเราและทรงนำหน้าเราอย่างแน่นอน สิ่งที่เราต้องทำเป็นอย่างแรกนะครับคือการแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับเราต้องรู้ว่าสิ่งที่พระองค์ทรงให้เกิดเหตุการณ์เหล่านี้พระองค์ต้องการที่จะสอนสิ่งใดให้กับเราหรือว่าสิ่งนั้นพระองค์ต้องการให้เราเลิกหรือว่าละทิ้งความบาปที่เราได้กระทำอยู่นะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าหากว่าเรารู้ว่าการโกหกเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับแต่เรายังคงโกหกต่อไปเรื่อยๆ ในวันหนึ่งแล้วนะครับเราจะต้องรับผลกับสิ่งที่เกิดขึ้นและพระเจ้าต้องการที่จะช่วยเหลือเราออกจากสิ่งเหล่านั้นแทนที่พระเจ้าจะทรงปิดบังความบาปของเราเอาไว้นะครับสุดท้ายแล้ววันหนึ่ง ความบาปของเราจะถูกเปิดเผยด้วยวิธีการใดวิธีการหนึ่ง ซึ่งมาจากพระเจ้านะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นเหตุผลที่พระเจ้าต้องการให้เราได้รับการกลับใจใหม่ ไม่ได้เป็นการต้องการทำร้ายเรานะครับ ดังนั้นแล้วหากชีวิตของเราเผชิญกับความทุกข์ยากนะครับ แน่นอนว่าเป็นการทดลองที่เกิดขึ้นด้วยความบาปที่ล่อลวงเรา และในอีกมุมหนึ่งก็เป็นความทุกข์ยากที่เกิดขึ้น เพราะว่าพระเจ้าต้องการที่จะให้เราได้เสริมสร้างชีวิตของเราผ่านเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และน้ำพระทัยของพระเจ้าไม่ได้มีสำหรับความบาปที่เราได้กระทำนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ จะเป็นการดีมากกว่านั้นถ้าหากคุณผู้ฟังตัดสินใจที่จะกลับใจและเริ่มต้นชีวิตใหม่กับพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง และให้ความจริงของพระเจ้านั้นยึดนำหน้า ให้ความหวังของพระเจ้า และให้น้ำพระทัยของพระองค์ดำเนินอยู่หน้าสูงสุดของเรา วิธีที่2ที่เราจะทำเมื่อเราเผชิญกับความทุกข์นะครับ คือการมอบเรื่องราวต่างๆที่เราเผชิญนั้นไว้กับพระเจ้า ให้พึ่งพระสัญญาของพระองค์นะครับ อย่างในโรมบทที่8ข้อ28บอกว่า เรารู้ว่าเหตุการณ์ทุกอย่างร่วมกันก่อผลดีแก่คนที่รักพระเจ้า คือแก่คนทั้งหลายที่พระองค์ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ ความเชื่อของคริสเตียนนะครับ เราเชื่อว่าพระเจ้าอยู่เหนือเหตุการณ์ทุกสิ่ง พระองค์มีอำนาจและมีสิทธิอำนาจเหนือเหตุการณ์ทุกๆอย่างนะครับ ดังนั้นแล้วหากการเชื่อพระเจ้า เราพึ่งพาพระองค์ พระองค์ผู้ทรงอยู่เหนือเหตุการณ์ และพระองค์ทรงมีสิทธิอำนาจ พระองค์จะทรงช่วยเราให้เราผ่านเหตุการณ์เหล่านั้น พระเจ้าจะคุมเหตุการณ์ทั้งหมดนั้น ให้เรามีทางออกได้อย่างแน่นอนนะครับ แต่สิ่งนี้จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราตัดสินใจที่จะพึ่งพาพระองค์และแสวงหาพระเจ้านะครับ อย่างที่3ที่เราควรจะทำเมื่อเราเผชิญกับความทุกข์นะครับ คือการดำเนินชีวิตยึดมั่นในพระสัญญาด้วยความเชื่ออย่างกล้าหาญไม่ท้อแท้และขมขื่นนะครับ ตัวอย่างในพระคัมภีร์3ข้อนะครับที่พูดถึงเรื่องนี้นะครับคือโรมบทที่5ข้อ3ยิ่งกว่านั้นเราชื่นชมยินดีในความทุกข์ยากของเราด้วยเพราะว่ารู้ว่าความทุกข์ยากนั้นทำให้เกิดความอดทนและในโรมบทที่8ข้อ20นะครับบอกว่าเพราะว่าสรรพสิ่งเหล่านั้นต้องเข้าอยู่ในอำนาจของอนิจจังไม่ใช่ตามใจชอบของตนเองแต่เป็นไปตามที่พระเจ้าได้ทรงให้เข้าอยู่นั้น ในโรมบทที่8ข้อ34บอกว่าใครเล่าจะเป็นผู้ปรับโทษอีกพระเยซูคริสต์น่ะหรือผู้ทรงสิ้นพระชนม์แล้วและยิ่งกว่านั้นอีกได้ทรงถูกชุบให้เป็นขึ้นจากความตายทรงสถิตณเบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้าและทรงอธิษฐานขอเพื่อเราทั้งหลายด้วย ขอให้เรายึดมั่นและไว้วางใจในพระเจ้านะครับว่าทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณผู้ฟังณเวลานี้และในอนาคตที่จะเกิดขึ้นอยู่ในการควบคุมจากพระเจ้าและถ้าหากว่าเรายึดมั่นในพระสัญญาเราจะสามารถมีประสบการณ์และไว้วางใจกับพระเจ้าได้อย่างไรก็ตามนะครับพระคัมภีร์ยังย้ำเตือนกับเราว่าไม่มีใครที่จะกล่าวโทษเราได้อีกเพราะว่าพระเยซูคริสต์ได้ยกบาปของเราออกไปหมดแล้วดังนั้นแล้วความทุกข์ยากที่จะเกิดขึ้นเพราะความบาปนั้นจะไม่มีอีกต่อไปถ้าหากว่าเรายึดมั่นในพระสัญญาและเชื่อวางใจในพระองค์ อย่างที่4นะครับที่เราควรจะทำนะครับนั่นคือการไม่ตอบโต้ความทุกข์ด้วยการประชดชีวิตนะครับหลายคนเมื่อเผชิญกับความทุกข์นะครับก็ยิ่งประชดชีวิตของตนเองนะครับบางคนก็ดูถูกชีวิตของตนเองสาปแช่งชีวิตของตัวเองอาจจะเป็นผลเสียสำหรับชีวิตของเราในระยะยาวนะครับและการรักษาหรือการเยียวยาจิตใจจะเป็นความยากนะครับเพราะว่าเราได้ถูกควบคุมด้วยความรู้สึกต่างๆนะครับและความทุกข์ที่เผชิญเข้ามาดังนั้นแล้วนะครับสิ่งที่เราไม่ควรทำเลยคือการประชดชีวิตของตัวเองผมยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆนะครับว่าการที่ประชดชีวิตตัวเองเป็นอย่างไรนะครับบางคนมีหนี้สินนะครับและก็มีปัญหาเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับแต่แทนที่เขาจะแก้ไขปัญหาด้วยวิธีการอดออมหรือว่าการลงทุนหรือการทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ได้รายได้ที่จะนำไปใช้จ่ายหนี้นะครับแต่เขากลับ ประชดชีวิตด้วยการไปกินบุฟเฟ่หรือไม่ก็ไปซื้อของที่อยากจะได้อย่างใจนะครับจนว่าไม่มีเงินที่จะเอาไปรักษาหรือว่าเอาเงินไปใช้ในหนี้สินของตนเองนะครับดังนั้นแล้วการประชดชีวิตไม่ใช่เป็นทางที่ดีที่สุดนะครับการเชื่อวางใจพระเจ้าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดและการขอสติปัญญาจากพระองค์พระองค์จะประทานให้กับเราในการแก้ไขปัญหานะครับหรือบางคนนะครับมองว่าชีวิตของเราไม่เหลือค่าอะไรแล้วนะครับงานไม่ทำและก็ไม่เรียนหนังสือนะครับจึงทำให้สิ่งที่เผชิญกับความทุกข์ยากนะครับก็ยิ่งยากลงไปอีกและแก้ไขได้ยากขึ้นอีกนะครับดังนั้นแล้วเราไม่ควรจะโต้ตอบความทุกข์ยากด้วยการประชดชีวิตนะครับมีแต่เสียกับเสียอย่างแน่นอน อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะหนุนใจนะครับคือคริสเตียนทั่วโลกก็เผชิญความทุกข์ยากเหมือนเรานะครับอาจจะเป็นในเรื่องของรายละเอียดที่ไม่เหมือนกันนะครับภูมิหลังอาจจะไม่เหมือนกันแต่ผมอยากจะยืนยันว่าเราทุกคนก็เผชิญกับความทุกข์ยากเช่นเดียวกันและผมอยากจะหนุนใจพี่น้องทุกท่านนะครับว่าหลายคนสามารถเผชิญความทุกข์ยากและพวกเขาผ่านไปได้ผมอยากจะหนุนใจว่าคุณก็เป็นคนหนึ่งในนั้นที่สามารถเผชิญความทุกข์ยากและผ่านพ้นไปได้ด้วยความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ อย่างสุดท้ายนะครับที่เราจะต้องทำเมื่อเราเผชิญกับความทุกข์ยากนะครับคือการรักษาจิตใจให้สะอาดและรักษาความดี คริสเตียนเป็นชีวิตที่ดำเนินด้วยการดีนะครับและถ้าหากว่าคริสเตียนเผชิญกับความทุกข์ยากเขาควรจะตอบสนองด้วยการดีไม่ควรจะตอบสนองด้วยสิ่งที่เป็นอะไรที่เลวร้ายกว่านะครับการรักษาจิตใจของเราและการรักษาความดีนะครับมีตัวอย่างให้เห็นในโยบบทที่1ข้อ20นะครับ แล้วโยบก็ลุกขึ้นฉีกเสื้อคลุมของตนโกนศีรษะกราบลงถึงดินนมัสการ อันนี้เป็นเหตุการณ์หลังจากที่โยบเผชิญกับความทุกข์ยากผ่านการทดลองที่มารซาตานทดลองโยบผ่านพระเจ้านะครับ และสิ่งที่โยบตอบสนองต่อพระเจ้านั้นคือการ ลุกขึ้นและฉีกเสื้อคลุมของตนเองนะครับ โกนศีรษะของเขากราบถึงดินนมัสการนะครับ การฉีกเสื้อคลุมนะครับคือการยอมจำนนต่อพระเจ้า และหากว่าสิ่งที่เราเจอนะครับ เราเจอกับความทุกข์ยาก สิ่งที่เราควรจะทำคือการรักษาจิตใจของเราให้มั่นคงในความเชื่อนะครับ มีผู้รับใช้บางท่านนะครับ คอยย้ำเตือนกับเรานะครับ ที่บอกว่าเรารู้สึกว่าเราแสวงหาพระเจ้าเมื่อเราเผชิญกับความทุกข์ยากนะครับ แต่เรามักจะลืมพระเจ้าเมื่อเรามีความสุขในชีวิตของเรา ดังนั้นแล้วนะครับ แม้ว่าการเผชิญกับความทุกข์ยากที่เราเจออยู่นี้นะครับ ขอให้เรายังคงยึดมั่นในการดี ให้เราเต็มล้นด้วยพระพรของพระเจ้านะครับ ยังมีสันติสุขและยังคงยิ้มได้อยู่เสมอนะครับ เพราะว่าเรารู้ว่าพระเจ้าเป็นผู้นำการดีให้เกิดขึ้น และเราเองเป็นผู้ที่ส่งต่อการดี และถ้าหากว่าเราทำการดี เรารักษาจิตใจของเราให้สะอาด เราจะช่วยทำให้เรามั่นใจได้มากขึ้นนะครับว่าความทุกข์ยากนั้นก็เป็นเรื่องเล็กน้อย และชีวิตที่เคลื่อนด้วยความเชื่อในพระเจ้าก็จะสยบกับความทุกข์ยากที่เกิดขึ้น และนี่คือวิถีคริสต์เสริมสร้างชีวิตสู่การเป็นคริสเตียน สวัสดีครับ